มาดูอีกตัวปลาคราฟความหมายของปลาคราฟคือความอุดมสมบูรณ์ก็ได้แล้วก็การหมุนเวียนด้วยนะใครก็ตามที่การเงินติดขัดบ่อยนะเงินไม่ค่อยหมุนไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยเงินไม่ค่อยไหลเวียนอุดอัดอั้นอึดอื้ออุดอู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบรอเงินเข้าไม่มาสักทีแต่เงินจ่ายออกต้องออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะในธุรกิจการค้าส่วนใหญ่จะต้องยิ่งถ้าเป็นธุรกิจประเภทแบบที่ต้องมีเครดิตเทอม30 วัน 60 วันเนี่ยโหบางทีอึดอัดนะสายป่านไม่ยาวพออย่างเงี้ยนะฮะลองเสริมด้วยปลาคราฟดูนะครับเป็นรูปก็ได้นะไม่ต้องเลี้ยงปลาคราฟจริงนะฮะถ้าใครที่แบบว่าเรียกได้ว่ามีรูปปลาคราฟเนี่ยดีพอแล้วเหลือเฟือ8ตัวเนี่ยมาติดได้เลยนะครับมาติดได้เลยนะครับอย่างที่บ้านผมก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาคราฟอยู่บ่อหนึ่งนะครับก็มีอยู่8ตัวเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นทรงที่วางเอาไว้ถ้าเป็นบ่อปลาเลยเนี่ยแนะนำเลยว่าอยู่ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยดีนะครับถ้าเป็นพวกบ่อปลาเขาจะชอบ3ทิศนี้เป็นพิเศษนะครับทิศเหนือตะวันออกออกเฉียงใต้นะครับก็ถ้าเราวางให้ตรงนั้นเป็นบ่อปลาเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับเงินทองไหลมาเทมาหมุนคล่องหมุนเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะสังเกตว่าถ้าเราจะเสริมด้วยปลาคราฟนะครับก็ใช้ภาพปลาคราฟ8ตัวนี่แหละก็เป็นมาตรฐานเลยถ้าคุณไปหาภาพมงคลปลาคราฟเนี่ยเขาจะมี8ตัวโดย basic เลยอันนี้ก็เป็นไอเดียแล้วกันที่สามารถลองได้รูปปลาคราฟก็เหมือนกันนะใครที่มีรูปปลาคราฟเนี่ยก็ถ้าจะใช้ชัยภูมิฮวงจุ้ยชัยภูมินะครับเราสามารถติดรูปปลาคราฟที่ประตูทางเข้าได้นะเป็นเรื่องที่โอเคนะแถวๆบริเวณทางเข้าออฟฟิศอย่างเงี้ยมีรูปปลาคราฟหน่อยไหลเวียนคล่องแคล่วดีใช้ได้นะให้เพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพลังงานหยางอยู่แล้วชอบความเคลื่อนไหวเนาะสัญลักษณ์รูปปลาคราฟที่เป็นรูปปลากำลังเคลื่อนไหวเนี่ยก็เหมาะที่จะติดในบริเวณทางเข้าด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดจะเลือกจากทิศเอานะครับคือสมมุติว่าอยากติดในห้องทำงานอย่างเงี้ยก็ไปดูทิศเหนือทิศตะวันออกหรือตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกันนะฮะก็พอจะน่าจะพอได้ไอเดียโดยส่วนใหญ่ของมงคลเหล่านี้เขาจะต้องมาติดมาตั้งในบริเวณที่เราอยู่กันบ่อยๆหรือเห็นกันเป็นประจำนะครับถ้าเป็นบริเวณที่เราไม่ได้อยู่เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลนะบางคนบอกว่าจะเอาไปตั้งในห้องนั่งเล่นได้ไหมได้ถ้าอยู่กันบ่อยๆยิ่งดีแต่ว่าถ้าเป็นห้องนั่งเล่นที่ไม่เคยใช้งานเลยมันกลายเป็นโซนเก็บของเนี่ยการตั้งแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับ